สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไบค์ครับ ที่ปรึกษาการขายที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ นี่ด้านหลังผมครับ อยู่กับเจ้า Ford Ranger XL Plus 4 ประตูครับ คันนี้เป็นกระบะยกสูง 4 ประตูตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ในราคา 752,000 บาทครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร เกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับ ตรงนี้ให้กำลังสูงสุดที่ 160 แรงม้าครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มไปบ้างครับ ตามมาดูครับ ครับมาเริ่มที่ด้านหน้าของเจ้า XL Plus คันนี้ครับ ด้านบนครับติดตั้ง Scoop ทรง Fit ให้ลูกค้านะครับ ตรงนี้ Scoop ทรง Fit ตัวนี้ทำสีดำด้านครับ ตัดกับสีเทาของตัวรถครับ มาพร้อมกับโลโก้ Rhino ครับเป็นตัวแรดสีบรอนซ์เงินตัวนี้สีเดียวกับตัวรถ ก็ดู match กันเลยครับ หล่อๆแบบนี้เลย Scoop ทรง Fit เนี่ยติดตั้งครับกับกระโปรงหน้าเดิมครับ ติดด้วยกาว 3M ครับ แล้วก็ยิงกาวซิลิโคน เข้ามุมแบบนี้ครับ กันน้ำเข้าครับนี่เก็บงานเนียนๆให้ลูกค้าเลยครับ มาต่อที่กันชนหน้าครับ คันนี้มาพร้อมกับกันชนหน้า F150 Spider ครับ ตรงนี้จะมีกระจังหน้าขนาดใหญ่ครับ ฟอนต์ FORD Ford สีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถครับ ตรงนี้ ด้านบนมีไฟ LED สีขาว 3 จุดครับ Signature ของ F150 Spider ก็จะมีไฟ Daytime ตัว C ตัวนี้ครับ ส่องสว่างในเวลากลางวันครับ เพื่อความสวยงามและก็ความปลอดภัยด้วยครับตรงนี้ แล้วเราก็ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มให้ลูกค้าครับ นี่ครับมาที่ไฮไลท์ของคันนี้เลยคือ เราอัปเกรดไฟหน้าเป็นไฟหน้า Mustang ให้ลูกค้าครับ ไฟหน้า Mustang จะมีขีดฉลาม3ขีดตรงนี้ครับ ไฟ LED เป็นเมตรวิ่งแบบนี้ครับ ติดพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับตรงนี้ แล้วก็เปิดเป็นไฟ Daytime ได้ด้วยครับด้านในมีวงแหวน ครับพร้อมโคมโปรเจคเตอร์ครับตรงนี้ แล้วก็มีข้อไฟหน้าของ Ranger ให้ด้วยครับสีดำด้าน ก็ match กับชุดหน้า F150 ครับมาดูอีกทีครับนี่ ชุดหน้า F150 พร้อมกับ ไฟหน้า Mustang นะครับตรงนี้ ต่อมามาดูกันที่คิ้วซุ้มล้อครับอันนี้เป็นคิ้วซุ้มล้อขนาด6นิ้วครับ แบบเรียบไม่มีหมุดนะครับตรงนี้ คิ้วซุ้มล้อขนาด6นิ้วก็จะมาพร้อมกับกันชนหน้า F150 Spider ครับมาเป็นเซตเดียวกันครับ แบบนี้ ต่อมาดูกันที่ล้อแม็กครับอันเนี้ย เราเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้า เป็นแม็กขอบ18นิ้วครับลายดอกไม้ครับแม็กฟูเอลครับตรงนี้สีดำ ตัดลายสีเงินตรงนี้ครับ พร้อมยางฮันคุกไดนาโปร AT2 ครับตรงนี้ ขนาดยาง265 60 18ครับขอบ18นิ้วนะครับ นี่ครับก็จะเต็มซุ้มนี่ฮะ หล่อๆประมาณนี้เลยนะครับ ถัดมาแก้มข้างครับ สีดำด้าน พร้อมไฟทับทิมข้างครับ 2.2 เกียร์ 6 สปีดครับอันนี้ ต่อมาดูที่ราวหลังคาครับติดตั้งราวหลังคาเพิ่มให้ลูกค้าครับสีดำด้าน เป็นของตกแต่งเพื่อความสวยงามครับมีเสาอากาศด้วย กันสาด Ranger 4 ชิ้นครับพร้อมฟิล์มเซรามิกครับตรงนี้ แถมเบ้าจับมือเปิดประตูให้ด้วยครับตรงนี้ของ Ranger สีดำด้านฟอนต์ Ranger สีแดงครับ มาได้ข้างเดิมจากโรงงานครับตรงนี้แข็งแรงรับน้ำหนักได้มากแน่นอนครับ ต่อมาดูที่ด้านหลังครับตรงนี้ แน่นอนครับคันนี้มาพร้อมกับ roll bar ของ Outlander ครับตรงนี้ โลโก้ Outlander สีแดงสดแบบนี้ Outlander ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีไฟเบรกด้านบนด้วยนะครับ เป็นตัวท็อปของ Outlander เลยครับ เนี่ยเหล็กแท้ๆครับ นี่ครับแข็งแรงแน่นอนเคาะให้ดูเลย ข้อฝาถังน้ำมัน นี่ครับกันรอย เวลาเติมน้ำมันครับกลัวเด็กปั๊มทำรถเป็นรอยอันนี้ตกแต่งเพื่อความสวยงามและก็ใช้ประโยชน์ได้จริงครับกันรอยได้จริง คิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็มีมาให้ด้วยครับตรงนี้ขนาดใหญ่ ต่อมาดูที่ครอบไฟท้ายครับครอบไฟท้าย Ranger สีดำด้าน ติดเพิ่มให้ลูกค้าครับ ติดแล้วรถก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับเพื่อความสวยงามด้วย แล้วก็จะมีมิติมากขึ้นครับ ตัดกับสีเทาของตัวรถได้อย่างดีครับ มาดูด้านฝาท้ายครับฝาท้ายมาพร้อมกับข้อมือจับปลายดาบครับ มีโลโก้ Ranger สีแดงสติ๊กเกอร์ Ranger ด้านล่างก็เป็นฟอนต์ Ranger ตัวใหญ่สีแดงครับตรงนี้ มาต่อมาดูที่กันชนท้ายของ Outlander ครับคันนี้ติดเพิ่มให้ลูกค้านะครับ กันชนท้ายสไตล์ออฟโรดครับตรงนี้ จาก Outlander มาพร้อมห่วงลากจูงสีแดงสองฝั่งตรงนี้ครับ อันนี้พิเศษก็คือเราติดกล้องมองหลังให้ด้วยลูกค้าให้ลูกค้าด้วยนะครับ กล้องมองหลัง ต่อกับ จอ Android ด้านในตัวรถครับเวลาถอยหลังก็ภาพก็จะไปขึ้นที่จอ Android ครับตรงนี้เดี๋ยวไปดูด้านในครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ในกระบะท้ายก็จะเป็น part เดิมครับส่งคืนลูกค้าทุกชิ้นครับตรงนี้ กันชนหน้านะครับ ที่เปลี่ยนไปคืนให้ลูกค้าด้วยครับ
น่าจะได้มั้งเราต้องลองถามคุณเขาดู
เดี๋ยวไปดูด้านในตัวรถอีกทีครับผม มาดูที่ด้านในของ XL Plus คันนี้ครับ คันนี้ เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้านะครับ XL Plus เดิมๆเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสไตล์ Wildtrak เลยครับ หนังสีดำเดินด้ายสีส้มครับมีขีดสีส้มตรงกลางแบบนี้ นะครับ เบาะสไตล์ Wildtrak เลยครับ ดูหรูดูสปอร์ตขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้ ครับมาดูต่อที่ด้านในตัวรถของ XL Plus คันนี้ครับ Ford Ranger ของเราตอนนี้ครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นขึ้นมานะครับจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทุกคันแล้วนะครับ ทำให้มีน้ำหนักเบาครับ ขับได้ง่ายขึ้นคล่องตัวขึ้นครับตรงนี้ มุดซอกซอยถนนเล็กถนนน้อยยูเทิร์นขับในเมืองอันนี้สบายครับคุณผู้หญิงก็ขับได้ครับ เบาจริง แล้วก็มีระบบควบคุมเป็นมัลติฟังก์ชันครับตรงนี้ สองฝั่งนะครับ ทำงาน คู่กับจอ Android ขนาด 9 นิ้วครับตรงนี้ของเดิมจะเป็นจอทัชสกรีน 8 นิ้วครับอันนี้เราอัปเกรดให้เป็นจอทัชสกรีน 9 นิ้ว อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเราต่อกับกล้องถอยหลังไว้เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพก็จะมาขึ้นที่จอด้านนี้ครับ เป็นตัวช่วยอำนวยความสะดวกครับตรงนี้ รองรับคำสั่งเสียงนะครับ voice control ครับ รองรับภาษาไทยครับ สั่งการจากพวงมาลัยได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า XL Plus คันนี้ครับและถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับติดต่อได้ที่ 097 086 4568 ครับ ฝาก Channel BrightFordPathum ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าคันต่อไปผมจะเอาคันไหนมารีวิวให้ดูครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ